ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึง Messenger นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ Messenger ส่งข้อความไม่ได้นะครับส่งข้อความไม่ได้ส่งข้อความไม่ผ่านนะครับขึ้น error หรือเครื่องหมายตกใจนะครับ มีวิธีแก้ไขอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้ถ้าใครเป็นอาการนี้นะครับเดี๋ยวนายช่างจนจะพาเข้าไปนะครับพาเข้าไปแก้ไขได้เลยนะครับอันดับแรกนะครับถ้าใครเป็นนะครับหยิบมือถือของเพื่อนๆขึ้นมานะครับหยิบมือถือของเพื่อนๆขึ้นมานะครับ แล้วนะครับพอมาส่ง Messenger มันขึ้น error นะครับให้เพื่อนๆไปที่การตั้งค่าซะก่อนนะครับไปที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับไปที่การตั้งค่านะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับแล้วเพื่อนๆไปหาคำว่า แอปนะครับแอปหรือจัดการแอปนะครับไปที่แอปหรือจัดการแอปนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับให้เพื่อนๆเลื่อนลงไปนะครับเลื่อนลงไปหาคำว่า Facebook นะครับไปที่ Facebook ก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ Facebook นะครับกดเข้าไปที่ Facebook นะครับ พอมาที่ Facebook เสร็จปุ๊บนะครับให้เพื่อนๆมาที่คำว่าที่เก็บนะครับที่เก็บนะครับกดเข้าไปที่ที่เก็บนะครับ แล้วเพื่อนๆมาที่คำว่าลบแคชนะครับด้านล่างนะครับ คำว่าลบแคชนะครับด้านล่างนะครับ กดเข้าไปที่คำว่าลบแคชนะครับ โอเค เสร็จปุ๊บนะครับให้เพื่อนๆ back กลับไปนะครับ back กลับไปนะครับไปที่นะครับแล้วก็เพื่อนก็หา คำว่า messenger นะครับหาคำว่า messenger นะครับกดเข้าไปที่ messenger นะครับ แล้วเพื่อนๆก็ไปที่ เหมือนเดิมครับที่เก็บนะครับไปที่ที่เก็บ พอมาที่ที่เก็บเสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆหาคำว่าลบแคชนะครับลบแคชนะครับ พอกดที่คำว่าลบแคชเสร็จปุ๊บนะครับให้เพื่อนๆ back กลับไปนะครับ back กลับไป แล้ว เพื่อนๆกลับไปที่ Google Play Store นะครับไปที่ Google Play Store นะครับ กดเข้าไปที่ Google Play Store นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับให้เพื่อนๆพิมพ์ตรงนี้เลยนะครับ Messenger นะครับ Messenger แล้วกดไปที่ Messenger นะครับ กดเข้าไป ถ้าของใครนะครับไม่ขึ้นถอนการติดตั้งและการเปิดนะครับมันจะมีคำว่าอัปเดตนะครับอัปเดตให้กดที่คำว่าอัปเดตนะครับ พออัปเดตเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เพื่อนๆกดที่ตรงนี้นะครับจุด3จุดเห็นไหมครับมันจะขึ้นหน้า pop-up แบบนี้ เห็นไหมครับ แล้วเพื่อนๆก็กดปิดทั้งหมด หรือว่าปัดขึ้นข้างบนนะครับ ให้หน้านี้มันหายไปนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วเพื่อนๆก็ไป ส่ง Messenger แบบนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะใช้งานได้นั่นเองนะครับ อาการนี้เกิดจากอะไรนะครับ อาการนี้เกิดจากบางทีนะครับแอปมัน error อยู่นะครับ หรือข้อมูลมันเต็มมันค้างอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปลบ cache ซะก่อนนะครับ ลบ cache ที่ Facebook หรือลบ cache ที่ Messenger นั่นเองนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ค่อยไปดูว่า Messenger ของเราได้มีการอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่หรือยังนะครับ ก็เข้าไปที่ Google Play Store นะครับ แล้วพิมพ์ Messenger นะครับ ไปดูว่ามันขึ้นคำว่าอัปเดตหรือเปล่านะครับ ถ้าขึ้นคำว่าอัปเดตให้เพื่อนๆอัปเดตแอปไปนะครับ ให้เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับนายช่างจนย้ำไว้เสมอนะครับสำหรับแอปเวอร์ชันใหม่และแอปเวอร์ชันเก่านะครับ บางทีการเชื่อมต่อกันมันจะไม่ค่อยเสถียรนะครับ มันก็จะส่งข้อความหากันไม่ค่อยได้นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้การใช้งาน Facebook Messenger ของเราไม่ติดขัดนะครับ ให้เราสามารถใช้งานได้ตามปกตินั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้นะครับนายช่างจนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ คลิปต่อไปนายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆ เกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์มือถือการตั้งค่าโทรศัพท์มือถือที่เราสามารถทำเองได้นะครับ แก้ไขเองได้มาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ ก็อย่าลืมเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ